สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับช่องพาร์กินสันวาไรตี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถาม Q&A ค่ะ ที่ทางบ้านสอบถามกันเข้ามานะคะ และตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยศิริค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับครับดีใจมากๆเลยนะครับผม
ค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งค่ะ กับการตอบคำถาม Q&A ค่ะ คุณหมอคะ
ครับ
ค่ะ
ได้เลยพร้อม
ค่ะ ค่ะคำถามข้อถัดไปค่ะ คุณแม่ค่ะเป็นพาร์กินสันแล้วมีอาการนอนไม่หลับค่ะ อันเนี้ยคุณหมอมีวิธีแนะนำหรือว่าแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
โอ้คำถามนี้บอกว่าถ้าไม่ใช่ผู้ป่วยพาร์กินสันหมอก็ถูกถามมาตลอดเช่นเดียวกันบางทีคนเราก็มีภาวะที่นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันแล้วมันเป็น คำถามที่พูดยังไงดีอะฮอตฮิตมากเลยอะแล้วคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันที่อยู่ในสังคมในปัจจุบันมีภาวะปัญหาเรื่องของการนอนทั้งนั้นเลยนะครับแต่หมอจะพูดอะไรที่ค่อนข้างเฉพาะกับพาร์กินสันตรงนี้นิดนึงนะครับในภาวะปัญหาเรื่องของการนอนหลับหรือนอนไม่หลับเนี่ยพบบ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสันเกินครึ่งนะครับปัญหาส่วนใหญ่ในผู้ป่วยเราพูดเรื่องปัญหาส่วนใหญ่ก่อนเกิดจากการนอนที่ไม่ค่อยต่อเนื่อง จะเป็นช่วงๆนะครับเหมือนกับเขานอนเหมือนกับเป็นเศษๆอ่ะเหมือนกับตื่นแล้วเขาก็จะบอกว่าตื่นนอนได้นะหมอนอนได้นอนแล้วตื่นขึ้นมาแล้วมันกลับไปมันไม่หลับ ในจุดตรงนี้อันนี้เป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุดในผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุเลยอันหนึ่งคือปัญหาในเรื่องของวงจรการนอนหลับของผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ย มีภาวะที่บกพร่องเสียไปทำให้ระยะของการนอนหลับในแต่ละช่วงเนี่ยมันขาดความต่อเนื่อง ในจุดลักษณะแบบนี้นะครับผู้ป่วยบางรายเกิดจากภาวะแข็งเกร็งหรือภาวะปวดขานะครับหรือพลิกตัวไม่ได้เลยต่างๆพอมีภาวะตัวปวดอะไรขึ้นมาก็จะทำให้เขามีภาวะที่เขา ตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาเขาก็จะนอนหลับกลับไปได้ยากอันนี้คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญนะครับอีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ คนนอนไม่หลับคนไข้นอนไม่หลับแล้วบางครั้งเราไม่ได้ซักแล้วเรามองข้ามคือเรื่องของปัสสาวะถี่ นะเหตุผลที่คนไข้ตื่นหลายๆครั้งตอนกลางคืนแล้วเขากลับไปนอนยากเพราะว่าเขาตื่นขึ้นมาปัสสาวะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นปัญหาหลักว่าบางครั้งเราไม่ได้ถามในจุดนี้เลยปรากฏว่าเนี่ยเขาตื่นเพราะว่าอะไรตื่นเพราะปวดฉี่ปวดฉี่เสร็จแล้วก็กลับมานอนไม่ได้หมอทำยังไงดีในจุดใน ลักษณะนี้แล้วปัญหาอย่างหนึ่งที่หมออยากจะเน้นมากๆในส่วนหนึ่งคือเรื่องของที่เขาเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืน
อ๋อค่ะ
ในจุดตรงนี้นะครับคนไข้โดยส่วนใหญ่เนี่ยในไม่ใช่โดยส่วนใหญ่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าในบางรายเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้โทรศัพท์ตอนกลางคืนก่อนที่เขาจะนอนนี่คือประเด็นที่หนึ่งเราทราบว่าเวลามันมีเรื่องของแสงสีฟ้ามาก็ทำให้นอนไม่ดีนะครับแล้วก็พอเขานอนไม่หลับโอ้หมอพลิกตัวยังไงก็นอนไม่หลับกดดูนี่ดีกว่านิดๆหน่อยๆถ้าเรากดดูเราก็ยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่เลยในจุดตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันคือ
อืม ค่ะ
ผู้ป่วยบางรายมีภาวะหยุดหายใจตอนกลางคืนทำให้เขาตื่นขึ้นมาจากภาวะหยุดหายใจ หรือผู้ป่วยบางรายมีภาวะนอนละเมอซึ่งเขาอาจจะไม่ทราบอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุที่สำคัญเพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆเหล่านี้ฟังดูเยอะเนาะแต่หมอว่าเราต้องมาวิเคราะห์ในผู้ป่วยแต่ละรายว่าอันไหนเป็นประเด็นหลักที่เราอยากที่จะแก้ไขที่เราคิดว่าเป็นอย่างที่เราต้องแก้ไขให้เขาในจุดนี้สิ่งแรกที่หมอมักจะถามในปัจจุบันเลยก็คือว่าเราเช็คตรงนี้ก่อน นะครับว่าเรื่องโทรศัพท์เขาใช้หรือเปล่า iPad เขาใช้หรือเปล่าตอนกลางคืนโดยส่วนใหญ่หมอขอเลยนะครับว่าประมาณ 1-2 ชั่วโมงก่อนที่จะนอนเนี่ยเลิกใช้นะครับถ้าพูดตามตำราจริงๆต้องบอกว่าโทรศัพท์ไม่ควรจะมีอยู่ในห้องนอนคุณนุ่นทำได้หรือเปล่าโทรศัพท์ไม่เข้าห้องนอน
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
หมอเองยังทำได้ยากเลยในจุดนี้แต่ยังไงก็ตามขอให้ 1-2 ชั่วโมงนะครับไม่ใช้ไม่ดูทีวีนะอย่างที่ทำอะไรที่ง่ายๆเบาๆ relax นะครับในช่วงนี้ผู้ป่วยบางรายชอบในเรื่องของการสวดมนต์นะครับให้เราสบายใจขึ้นในต่างๆนี้ก็จะช่วยเป็นช่วงที่ทำให้นอนได้นั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่หมอมักจะถามเขานะครับคือเรื่องโทรศัพท์กิจกรรมก่อนที่จะเข้านอนในจุดตรงนี้นะครับอย่างที่สองนะครับหมอจะถามเขาว่าอาการตอนกลางคืนตอนนั้นเขามีอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เขานอนไม่หลับหรือเปล่าอย่างที่หมอพูดเมื่อกี้นี้แขนเกร็งมากไหมปวดขามากหรือเปล่าปัสสาวะกี่ที นะครับอันนี้เป็นจุดที่ถ้าเขามีอาการเนี่ยเราแก้ตรงนี้คนไข้นอนหลับดีขึ้นหลายๆคนเลย
อืม
นะครับ ผู้ป่วยบางรายไม่รู้หรอกว่าตัวเองมีปัญหาแขนเกร็งตอนกลางคืนแต่ผู้ดูแลจะบอกโอ้เขานอนท่าเดียวทั้งคืนเลยหมอไม่มีท่าอื่นเลยอีกวิธีนึงที่เราจะทราบอาการตอนกลางคืนของเขาคือถามตอนเช้าตรู่เลยถ้าผู้บอกว่าผมไม่รู้หมอตอนกลางคืนผมนอนได้เกร็งหรือเปล่าผมไม่ทราบผมไม่รู้เราถามว่าตอนเช้าคุณลุกจากเตียงได้เองหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นถ้าเขาลุกจากเตียงได้ยากแสดงว่าเขามีปัญหาทั้งคืนมาตลอดเลยโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับเรื่องกรนผู้ป่วยพอทราบเรื่องละเมอเขาทราบบ้างไม่ทราบบ้างก็ถามจากผู้ดูแลอะไรต่างๆในลักษณะแบบนั้นพอได้ข้อมูลตรงนี้เสร็จปั๊บ เรามาดูซิว่าปัจจัยอะไรที่เราจะต้องแก้ไขในผู้ป่วยแต่ละรายแล้วหมอมักจะดูยาก่อนนอน นะครับผู้ป่วยบางครั้งบางรายมียาหลายๆตัวที่ทำให้เขานอนไม่หลับ บางรายทานยาพาร์กินสันเยอะตอนก่อนนอนก็นอนไม่หลับ ในจุดนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกอันหนึ่งที่เราคงจะต้องสอบถามคราวนี้คุณนุ่นมันมีความหลากหลายในสาเหตุต่างๆตรงนี้เลยนะครับคราวนี้พอหมอพูดภาพรวมก็แล้วกันอย่างแรกสุดก็ต้องรักษาให้มันตรงตามสาเหตุนะครับซึ่งมันใช้รายละเอียดขึ้นอยู่กับสาเหตุของท่านนั้นคืออะไรแต่ผู้ป่วยจะถามว่าทำอะไรได้บ้างหมอในจุดตรงนี้นะครับแก้ไขเรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรต่างๆพูดง่ายทำยากอีกแล้วหมอพูดสิ่งที่พูดง่ายทำยากเยอะเลยอะไรต่างๆนี้อย่างที่สองที่ยาอะไรที่ช่วยได้บ้างนะครับโดยส่วนใหญ่แพทย์ไม่แนะนำให้คนไข้ทานยานอนหลับนะถ้ามันไม่จำเป็น
ค่ะ
นะครับในจุดนี้เรามักจะแนะนำว่าถ้าผู้ป่วยอยากจะมีช่วยในเรื่องของการนอนลองอะไรง่ายๆก่อนไหมอย่างเช่นพวกชาคาโมไมล์ แล้วทำให้เราสบายใจขึ้นทำให้ผ่อนคลายขึ้นอันนี้ก็ค่อนข้างได้ผลนะแต่นี้มันมีในเรื่องของสมุนไพรที่ค่อนข้างปลอดภัยที่ผสมอยู่ในชาอะไรต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับอะไรต่างๆนี้ก็มีค่อนข้างเยอะอันนี้ก็สามารถทานได้ไม่อันตรายนะครับการใช้เมลาโทนินก็ไม่อันตราย นะครับแต่การใช้เมลาโทนินในผู้สูงวัยที่เป็นพาร์กินสันสิ่งที่สำคัญคือโดสต่ำและค่อยๆขึ้น นะครับในจุดตรงนี้โดสต่ำและค่อยๆขึ้น นะครับคราวนี้ก็ดูว่าไอ้โดสจะเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่จะเริ่มที่2มิลลิกรัมก่อนผู้ป่วยหลายๆรายก็บอกว่าทานแล้วก็รู้สึกว่านอนง่ายขึ้นแต่พวกนี้คุณรุ่นมันไม่ได้ผลแบบฉับไวเหมือนหลายๆผู้ป่วยหลายๆท่านนอนแบบโหหมอพูดแบบนี้นี่แบบทาน มันได้นิดนึงอ่ะแต่มันไม่ใช่แบบอยากได้อะไรที่แบบหลับดีปุ๊บเลยตื่นเช้าสดใสปิ๊งลุกจากตัวสบายอะไรอย่างนี้หมอว่าอันนี้คงจะต้องค่อยๆ work กับแพทย์ที่ทำในการรักษากันไปนะครับขึ้นอยู่กับสาเหตุในจุดตรงนี้นะว่าผู้ป่วยหลายรายที่นอนไม่หลับเพราะอะไร ในที่สุดแล้วคุณรุ่นหมอพูดแบบนี้ว่าเวลาเราแนะนำอะไรเรื่องของการรักษาให้กับผู้ป่วยเนี่ยโดยที่เป็นคำถามภาพกว้างๆเนี่ย สิ่งที่เรา แชร์ได้ให้ความรู้ได้เนี่ยก็คือ concept ที่ภาพรวม นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย concept ภาพรวมตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ผู้ป่วยเขาอยากจะได้ยินไปเพราะเขาอยากได้ยินอะไรที่มันตรงกับปัญหาของเขาเลยในจุดตรงนั้นในบางครั้งที่เราไปถามแพทย์ต่อเพราะว่าผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยอาการไม่เหมือนกันนะครับและสิ่งที่สำคัญอย่างนึงก็คือว่าเวลาแพทย์ให้ความรู้ผู้ป่วยในวงกว้างแบบนี้สิ่งที่เราสำคัญเสมอคือเรื่องของความปลอดภัยของผู้ป่วยเราต้องแนะนำอะไรที่ปลอดภัยนะครับเราไม่แนะนำอะไรที่มันเป็นในเรื่องของทำให้ร่างกายมีความเสี่ยงถ้าเราไม่รู้จักอาการเขาดีๆอย่างเช่นผู้ป่วยบางรายอาจจะถามมาเพราะว่าอยากจะได้ชื่อยานอนหลับที่หมอจะพูดออกมาทำให้ไปนอนหลับได้อะไรต่างๆนี้หมอว่าในทางปฏิบัติเราไม่แนะนำในจุดตรงนั้นยกเว้นในบางกรณีที่จำเป็นจริงในเรื่องของการใช้ที่ต้องเป็นเรื่องของแต่ละรายนะครับ ยาวนิดนึงนะครับแต่หมอว่านี่มันเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆการที่ให้เข้าใจ concept ตรงนี้หมอว่าสำคัญถ้าผู้ป่วยท่านนั้นที่ถามมาเนี่ยเขา ให้รายละเอียดต่ออย่างเช่นเขาถามต่อแล้วก็อาจจะถามคุณรุ่นต่อว่ามีปัญหาในเรื่องนู้นนี้ที่ค่อนข้างเฉพาะหมอแนะนำที่เฉพาะมา ก็ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะได้รับความรู้แล้วก็ได้รับคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันกันแล้วสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะถ้าหากใครมีข้อคำถามนะคะอย่าลังเลค่ะแล้วส่งข้อคำถามเข้ามากันตามที่ช่องที่ให้ไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วถ้าชอบค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดความรู้เกี่ยวกับโรคพาร์กินสันค่ะสำหรับวันนี้ขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ